เพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้รถมือเดียวป้ายแดงสภาพนางฟ้าหายากสุดๆ เป็นตัวสุดท้ายก่อน Minor Change ครับ Honda Accord สองจุดศูนย์ EL เครื่อง g8 ปี สองพันสิบสอง ย้ำนะครับ ปี สองพันสิบสอง ตัวสีขาวมุกที่แรงที่สุดที่หลายคนตามหา เพราะมันสวยลงตัวน่าใช้พรีเมียมเหมือนเดิมเลยนะครับ คันนี้วิ่งมาน้อยครับ หนึ่งแสนกว่ากิโลเท่านั้นเองนะ รถสีขาวสวยเดิมๆทั้งคัน ไม่มีประวัติการชนหนักแต่อย่างใด คู่มือเล่มระบุมือเดียวป้ายแดงแท้ๆล้านเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆ รถจอดอยู่บางบัวทองครับ ที่นี่คัดรถมือเดียวมาขายเท่านั้นนะฮะ สวยๆลงตัว ใครต้องการคันนี้รีบด่วนครับ จอง หนึ่งพัน บาท อยู่ใกล้รีบไปเลยบางบัวทองนนทบุรีกรุงเทพมาด่วนเลยครับวันนี้ ส่วนต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้ครับวิดีโอคอลจบแล้วตัดสินใจรีบจองครับ แล้วก็นัดหมายการมารับรถ ส่วนใครที่จัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์รองรับมากมายทีเดียวนะครับ ติดเครดิตอย่างไรไม่ติดอย่างไรเครดิตดีไม่ดี เราดูแลให้ครับ ที่นี่ดูแลเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ให้ได้แน่นอนครับ ใครสนใจครับด่วนๆเลยนะฮะ อย่ารอช้าสีขาวมุก สวยๆ ปี สิบสอง EL g8 คันนี้รอท่านอยู่โทรมาครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ